กับสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอชซีวัตสุขุคนบาวาสิวภายในและก็ต่างประเทศเนาะแม่สวังกันยินดีตอนครับขาสู้่องยูทูบของแม่สวังชาแนลมาพ่มาพอกับแม่สวังมื้อนี้ก็เป็นตอนสีแรงๆเนาะมื้อนี้กเเ็เป็นวันเสาร์เป็นวันเป็นวันพักวันพรเนาะหลังจากที่กลับมาจากตีขบปูแล้วเนาะแมชวังก็สิลงไปอัปเดต เบิ่งเข่าอยู่ให้หน้าของแม่สมวังให้เอฟซีได้เบิ่งน้ากันก่อนเนาะเ mm. มื่อนี้ก็เป็นวันว่างวันพักวันพรเนาะก็ได้ถือโอกาสนี้ mm. อาทีตี์เปขปลูกหน้าปะเ mm. พราะว่าเพิ่นสิปันเข่าเนาะก็เลยอเอาขระปลูกน้ำเพิ่นนออาเพราะว่าเข่าของแม่สมวังน่ะมันแข็งทุกคนเลยเข่าแข็งแข็ง,ขงยิ่ขึ้นมาแบบยิกขึ้นมาบเิงเนาะเวลาเอาหนึ่งแล้วมันก็แข็งแม่สมวังก็เลยเปลี่ยนแนวขปลูก ไม่ก็เลยไปเอายีนาป้ามองทีไปเบิ่งขปุกกับโพวงมือก่อนได้ทุกคนเจอได้อยู่ว่มือเขาไปหาเลือกขอปุกเลยหลังจากไปเอามือนี่ลแล้วแล้วก็มือหนักยังไปเอาอีกเนาะยังยังสิไปเอาอีกอ่าขวางานันแนวข้าวงันนําเพ่นอีกที่ไปเอามือนี่่นแนวข้าวดอเนอะอาะดอกอันนี้สิบัดนงามแท้ดอกอ่ามีชื่อว่าต้นขี้กากเนะาะ đậu ngâm ngâm ừ đậu ngâm c h a n i n ơ n sư เพิ่นเนาะ à ไปไปเป็นขี้กากะตําตําแล้กะทาได้ยินแต่คนเว้าเนาะแต่ยตนเองยังบ่ทันได้อ่ายังบ่ทันได้ใช้จักเทื่อได้ยินแตู่่เว้าได้ยินแต่คนเว้าเนาะ ตนเองยังบริษัทในไซจักเสืออ่าเมนิกาโบมีอย่างไรเนาะสีไปอัปเดตเขาอยู่ในห้น้าคงม่สมหวังเองว่าใกล้สฉพาะเกี่ยวเราวบเรือจังใดอ่าคงไม่สมหว,ว,วงงมมังปีนี้ใส่เตะเข่า,ขาดอกับเขางานันช่วงกลางเราบริเกียวเนาะอ่าว่างว่างตั้งแต่เกี่ยวเขาสุบไปแล้วตั้งแต่จอนปั่นเขาแล้วเนาะอืม เดี๋ยวมีเป็นยังไงครับเป็นโลบึงไฮน่ารำกันมือนี้มือว่างเนยอ่ามือมือก่อนเนาะมือก่อนลืมถ่ายแฮเอฟซีบึงอ่าเพราะว่าจูบน้ำออกแต่ไฮน่าไฮน่าที่มันเลืกดเลือมองอันจูบน้ำพิกาอันนี้เนาะโอ้ยขอโทษขออภัยนำเรไร อ่าจุ่มน้ำออกแตหห่หน้ามองอันเขาจุบปีกายนี่ทุกคนเดี๋ยวเขาจะลงไปเบิ่งน่ากันไจะเปลียนกล้องหลังให้เอฟซีบ้างนี่อันนี้เป็นหน้าที่เขาเกี่ยวแล้วเนาะจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเลยโจนี่ก็อยากแหบคอเนะ มีนกมีนกลงมามาหน่อยเอาก็ลงน้ำเอ้านกเฮ้ยนกลงมาหากินเขานกลงมาหากินเขาเขาหน้าไม่สี่หงก็พูดแหละยังแต่ลุ่มสุดผัวเนาะเดี๋ยวนี้ก็เกี่ยวหมดแล้วเกี่ยวหมดแล้ว เดี๋ยวจลงไปอัปเดตให้เอฟซีบ้างวันนี้ก็บอไดไปถ่ายคลิปสาวสดทางในอยู่เพื่อนเพราะว่าสาวบุญเปียงเพิ่นอ่าก็เริ่มเกี่ยวขขาววันแรกมื่อนี้เนาะฟังเบิ้งคันคันผลมุตกก็เจ้ากว่าพ่นยังสิเกี่ยวอีกอยู่กับเบจักเขาหน้าพิ่นยังมาทันได้เกี่ยวจักเถื่อหาก็สิเกี่ยวมื้อแรกมื่อนี้ เพิ่นชส่ขขากลางเขากลางเขางันช่วงขววเขาดอกเพิ่นบริเกวนโมสีืดงๆนี่เป็นเขาว,วาดเนาะเขากลางพงไม่ชวังไม่ไฮเดียวนี้เขาพันสิบเอ็ดส่วนสีเขียวนี่เป็นเขาเจ้าเนาะ จาที่ FC เพิ่นเอามาตอนมาฝากแนวขับปลูกนีสวงกาพอได้กินจักเม็ดเลยเอามาเห็ดแนวเบิดเนาะไงพวงเพิ่นงามงามเนวงยาวงามงาบ่ว่าแต่ห่วงอีที่ยาวกกเพิ่นก็สูง Cô còn xuống xù Mì nằm, phò đụt Đụt nằm tới na hay khảo Nà hay nhầy khuyến mà hay thân vị phút đơn cả mà nằm bỏ Phô mà nó hỏi phần Thì phút đơn Hãy subscribe cho พวเพื่นมื่อนี้มันลมเนาะย่านแต่เพิ่นลมแล้วมันอยากนึงเนืองน้อยเนืองคำอื่นมันเฮิ่ลมอีกเจ้าว่าเจ้าว่าเขาสิลมเออเควายดีพอเมาพอเมาแล้วใกล้ชิชด้เกี่ยวแล้วเนาะเมนกกับงออยู่สายนะพผ่น่ะเป็นร้อยซูมให้บงเห็นเนาะ ห้องจิกจจิกจเด้อทุกคนเอ้ยเอ้ยังเฮงเติบเนาะเขาแม่นน้ำแม่สิหวงแกงสิได้เกี่ยวก็ยังอีกประมาณทิศนึงหรือ2ทิศพุ่นทิศนึงบ่ได้บ่คือกลัวบ่กะบ่ถูกเอ้บงในหวงเขจ้ามันจะสิอ่อนหบักาเนาะคือสิหอมะเป็นข้าวเจ้างันเนาะ

Oh, ta. ta sẽ ổn Để khi đây chắc cắt rộng nó Nè, đủ nặng một cái hay như lại mừng Bớt bên thôi Đủ bớt bên phố vông đủ con điều Phố vông phẩu con điều nè Này sẽ mang cặp hà thai khít Đừng khăm chẳng quá hà thôi Đi, một vườn trụ mơ à, còn có nấm nữa, chim may nè, chim may, wow nó, lửng bay vậy đi, lửng เกาะนาหยอดฮะก็สิบประมาณนี้เงยห้อยห้อยเพื่อนอาสาจุบน้ำใส่จุบน้ำไปมุนไปนี่ใส่จุบน้ำไปนี่ใส่จุบน้ำมุนไปนี่อยากหางแดงเนาะข้าวเจ้าเนี่ยก็ได้ ออแล้พอเขามาเลยว่ายอยู่ไหนต่อปลาเลี้ยปลาเลี้ยงเป็นมูออย โอ้โหหลายแล้วประมาณี่สิบกว่าตัวซาตัวกันสิบกกลัวจูบสองหมอกน่มือนะขดเข้าไปขดเข้าไปเมื่อนันบกได้นำเลยโบกเรียบร้อย nè sưng mậy có hai nào tôi mình dù lực nó rồi rồi thì nó bà dù con ơi bà bà năm bài vâng ý con Chụp sống bọn mưa này đó Chụp nằm sống bọn Hồi xê lị Hồi xê lị Hồi xê lị Này nà mi hồi xê Này Này nằm, nằm bên nào vậy. อันนี้เป็นข่าวพันสิบสองไเดียวนี่เบิดแนวข้าปลูกกระสอบนึงกระสอบอันสามสิบห้าโลหยอดเอาเข่าวยอดเอาได้ทุกคนเอ้ยข่าวยอดเนาะในวงคนห่วงตุยเลย ข้าวอีหยังเป็นข้าวเหนียวเดี๋ยวนะมันเป็ข้าวเจ้าอืมโฟงจุบสองบอนมือนี่อีกบอนหนึ่งจุบบอนนี้แล้วมันบกแห้งเลยก็ไปจุบบอนนั้นถ่ายมากี่นิ้นาะ ตอนนี้จุกหมองคนทางจุกหมองคนทางปีเนาะมันได้เป็นหน้าเขาเจ้าอันเดอร์เดอรูต้น หอยเชอรี่กัดเขาด่าเลยหอยเชอรี่มีวิธีแก้บนนั้นทุกคนถามบ่อยางให้มันมีหอยเชอรี่มาเช็ดเนี่ได้มายามะขาบ่ชรือแน่ได้ยามอ่อนต้นเขายังน้อยยังอ่อนนะปฏิกัดกกเข่ากัดคือกระปูกัดแต่ว่าเฮิร์กินกินกกมัน กนกนกเข่าเกระปูกัดมันมาจากูน้องอยู่ใบเขา่าส่วนหอยเซรีกัด้นี้ใบเข่ะหอยเซรีจะกินกินบนดบเห็นผูบ้เห็นผูน้ำต่างกันเนาะหลายหลายหอยเซรีนะเพ่า okay. คนหน้าแถวใกล้นี่มากาดมาเยื่องไอแถวนี่แหละดำกระปูกระปวดเดี๋ยววังสุดทายให้รอ หอยเชอริ่หอยเชอรี่สาวเชอรี่สาวเือรี <S <S ่มันก็มาหลอกบนเขาก็ ôi chưa chơi, chơi đây luôn mà chụp chuông, nó nằm cái lại hữu lái hữu. Bên trong đại quá Nằm nặng sầm nỉ khẩu khao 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 tôm kêu khao khao chắc Nó khao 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 tôm kêu khao khao Nằm มันบกค,คักแน่แล้วจมแห้งมันชึมมาอีกชึมมาอีกนี่อีกบุลลเนาะทุกคนก็นได้เกี่ยวแล้วกระสีได้เกี่ยวแหละเกล่ยว,วอีกประมาณทิดยางทิดกุบว่ะเนื้อเหลืองไว้ฉันลงมาวานชื่อนี้ยังท่านฮอดเดก ยังประธานทอดพ่อขอมับเมื่อนี้ลงมาพ่อขอมับอะแโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้กระโบมีอย่างไรเดอ้อทุกคนเดอ้อโดยก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมหวังในเดอ้อเนาะโดยการไว้พบพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอใชยให้พอน่เอฟซีทุกสุดสานเนาะที่เขามาเบิงเต้จนจ,จบ ขอให้ FC ทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข็มแขงอายุมั่นควรเยินควมเจ็บบ่ให้ได้ควมไข้บ่ให้มีเนาะทุกคนโดยให้มีแต่ความสุขกายสบายใจอ้ามื้อนี้ก็อากาศดีดีลมลมคักๆลมจุเข้าเนืงเข้าเจ้าลมนี่ก็เวนึงอีกเนาะสิได้เกี่ยวเจ็บอววางว่าสิบ่ลมดอกเนาะเ่นนงลมนอยนึง เย็นเย็นเย็นสบายสาวนาหวังว่าฝนจะไม่มาเนาะโอเคไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนทางมาภาพใดคขามางคำจาใดมันบบสุภาพไม่สว่างก็ต้องกราบขอโทษขอาบให้น้ำลายๆเด้อทุกคนเด้อเนาะไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ทีได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย